สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ วันนี้ก๊อฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ วันนี้นะครับคลิปนี้ก๊อฟจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มารับชมรีวิวนะครับ New Ford Ranger XLS นะครับวันนี้มาในตัว สี่ ประตูนะครับก็ต้องแจ้งก่อนเลยนะ XLS เนี่ยมีจำหน่ายทั้งแคปและ สี่ ประตูนะครับแต่ที่ ปรับเยอะๆเนี่ยมันจะเป็นตัว สี่ ประตูนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพามาชมนะครับถ้าติดตามช่องก๊อฟตลอดเนี่ยจะได้เห็นสีขาวไปแล้ว สี สีอะไรวะสีเทาไปแล้วนะครับวันนี้นะครับมาในคิวของสีดำนะครับมาในคิวของสีดำเดี๋ยวลูกค้าดูคลิปนี้นะครับจะได้ประกอบการตัดสินใจที่เลือกได้นะรถจริงๆมีจำหน่ายสี่สีนะขาวเทาดำบรอนซ์เงินนะครับมีจำหน่ายสี่สีนะครับนี่เป็นสีที่สามของช่องผมนะครับก็ลูกค้าผมเนี่ยซื้อสีดำนะครับจ่ายเงินทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะรับรถต้นปีหน้านะครับมันคือฤกษ์ของลูกค้านะครับท่านใดทำอย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าลูกค้าก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะว่า ปีหน้าราคาจะคงเดิม เป็นราคาโปรโมชั่นที่ฟอร์ดทำตอนนี้ไหมนะครับลูกค้าก็เลยเอาชัวร์เลยจ่ายเงินเลยแล้วก็บอกก็ว่าค่อยๆไล่แต่งไปนะครับก็เดี๋ยวรับรถปีหน้าเนาะ มาพูดถึงเรื่องโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นเนี่ยสำหรับ XLS เนี่ยนะครับมีสองแบบ นะครับมีสองแบบหนึ่งก็ต้องแจ้งก่อนนะครับโปรโมชั่นที่เป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ราคารถจะเป็นราคาเต็มนะ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทรถรุ่นนี้จริงๆราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับอ่าตัวนี้ก็จะมี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือสองนะครับที่เราเห็นโฆษณากันก็คือราคาพิเศษ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่ามันเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งนะนะครับหรือนะไม่ใช่และนะครับหรือนะครับลูกค้าก็สามารถสอบถามก๊อฟได้นะครับให้ก๊อฟคำนวณดูว่าเฮ้ยก๊อฟ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คุ้มกว่าไหมเฮ้ยก๊อฟเจ็ดเก้าเก้า คุ้มกว่าไหมนะครับอ่ะก็ลองสอบถามมันเข้ามานะครับก๊อฟจะได้ทำโปรโมชั่นเสนอเนาะก็ไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันก่อนไปรับชมฝากลูกค้าทุกท่านครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วครับ นี่นะครับ ลูกค้ามา ชำระเงินแล้วนะครับก็เลยใส่กรอบป้ายกับ liner ไป เนาะ นะครับก็นี่เดี๋ยวมารีวิวให้ดูกันนะครับว่า XLS เนี่ยนะครับถ้าเป็นสีดำกับตัวที่เป็นโมเดล สองพันยี่สิบห้า นะ เอ็ม วาย สองพันยี่สิบห้า นะครับที่ทำตัดดำมาเป็นยังไงนะครับก็อ่ะเดี๋ยวมาดูกันที่ ชุดนี้ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมลืมปิดเน็ตเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเน็ตก่อนเนาะ อ่ะมานะครับ ก็นี่นะครับรถตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรเป็นซิงเกิลเทอร์โบ เกียร์อัตโนมัติหก speed เกียร์ออโต้เราสามารถเล่น manual ได้นะครับบางคนเรียก semi auto เนาะก็คือสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ที่หัวเกียร์นะครับโดยที่เราไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะมันก็จะมีบวกลบอยู่ใช่ปะเราก็จิ้มบวกจิ้มลบนะครับเข้าเกียร์ M แล้วจิ้มบวกจิ้มลบได้เลยนะครับแรงม้าสูงสุดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าแรงบิดสี่ร้อยห้านิวตันเมตรเนาะ อ่ะมาสีดำครับ นี่เลย นะ รถยัง ยังไม่ได้ล้าง <laughs> นะครับรถเพิ่งลงนะครับอันนี้คือกระจังหน้าเดิมนะครับที่มาจาก จากโรงงานนะครับ ก็ตัวกรอบเนี่ยจะเป็นดำเงานะครับตัวกรอบเนี่ยจะเป็นดำเงา เนาะ รังผึ้งจะเป็นช่องที่เป็นสี่เหลี่ยมเป็นพิกเซลแบบนี้นะครับ เป็นพิกเซลอย่างนี้นะครับเป็นสีดำด้าน นะครับเป็นสีดำด้านแล้วตัวคาดกลางเนี่ยนะครับคาดกลางจะเป็นสีเทากาไฟ นะครับจะเป็นสีเทากาไฟโลโก้ก็เป็นโครเมียมพื้นน้ำเงินนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ Ford นะครับ นี่ คันนี้นะครับไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี นะครับตัว เอ็กซ์ แอล เอส ก็มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมาให้นะครับ ไฟตัดหมอกครับติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยครับไฟตัดหมอกจะเป็นฮาโลเจนฮาโลเจนก็จะเป็นไฟตัดหมอกที่เป็นสีเหลือง นะครับอ่าที่เป็นสีเหลืองที่เราเห็นบางคันที่เป็นสีขาวนั้นจะเป็น แอล อี ดี นะครับหลักการทำงานเหมือนกันนะครับแค่ใช้หลอดคนละตัวกันเนาะอ่าตัวนี้เป็นฮาโลเจนมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับรถที่มีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานตอนเราขับรถเนี่ยนะครับถ้าเป็นตัวใหม่นี่ต้องขับรถนะใส่เกียร์ดีแล้วก็อ่าเราเลี้ยวซ้ายไฟตัดหมอกซ้ายก็ติดเลี้ยวขวาไฟตัดหมอกขวาก็ติดนะครับมันก็จะเพิ่มเรื่องของ ทัศนวิสัยในการขับขี่ตอนเราเลี้ยวเรายูเทิร์นเรากลับรถในที่มืดอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับมันก็จะช่วยตรงนี้ขึ้นมา กันชนนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดเลยนะครับเราเลือกรถสีอะไรกันชนก็จะเป็นสีนั้นเลยนะครับ ตัว เอ็กซ์ แอล เอส จะมีห่วงลากนะครับด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับเป็นมาตรฐานนะครับเป็นมาตรฐานถ้าเป็นสปอร์ตนะครับถึงจะมีคู่หน้านะนะฮะอ่า เรามาดูด้านข้างนะครับ คิ้ว นะครับที่มาจากโรงงานพวกนี้ก็จะเป็นสีดำด้านอยู่แล้ว เนี่ยพวกนี้จะเป็นสีดำด้านอยู่แล้ว ก็ Ranger เป็นแบบนี้หมดแหละครับยกเว้น Stormtrak ตัวเดียวที่เป็นดำเงาเนาะนอกนั้นเป็นแบบนี้หมด ระบบเบรกระบบเบรก คู่หน้าเป็น disc นะครับด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะด้านหลังเป็น drum นะครับ อ่ะ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นแม็กขนาดสิบเจ็ดนิ้วเป็นแม็กลายใหม่ เป็นสีดำตัดเทาเนาะเท่มากๆเลยนะครับ มากับยางนะครับ Bridgestone นะฮะก็สองห้าห้าเจ็ดสิบสิบเจ็ดนะครับสองห้าห้าเจ็ดสิบสิบเจ็ด ตัวของ Ford เรานะครับแม็กไอ้ขอโทษครับยางขอบสิบหกกับสิบเจ็ดจะเป็น Bridgestone นะครับสิบแปด ยี่สิบจะเป็น Goodyear นะครับแล้วก็ ที่เป็นแม็กที่มายี่สิบเอ็ดนะครับถ้าเป็น เอเวอเรสต์เนี่ย ก็จะเป็น Goodyear แต่ถ้าเป็น เอ็ม เอส อาร์ ที ตัวนั้นจะเป็น Continental เนาะอนาคตในปีหน้าจะมีการปรับเปลี่ยนไหมผมไม่ทราบนะครับเอาปีนี้ก่อนเราแจ้งให้ละเอียดไปเลยเนาะในทุกรุ่นนะครับ นี่ แก้มนะครับ ก็ตัวนี้เป็นครีบระบายความร้อน บางท่านเนี่ยอยากติดตัวหนังสือแล้วก็ซื้อตัวหนังสือมาติดก็ได้นะครับไม่ต้องเปลี่ยนทั้งแก้มหรอกหรือบางคนชอบเรียบๆเพื่อมันจะได้แบบไม่ต้องหลุดหายไม่ต้องแบบดูแลรักษาก็ไม่ต้องติดก็ได้ครับนะฮะยังไงก็หล่อเหมือนกันตรงนี้ ตัวครอบกระจกเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำ นะผิวตัวนี้นะครับมันจะถ้าถามผมตัวนี้นะ เปลี่ยนว่ามันไม่ได้มันไม่ได้เป็นเป็นเป็นแบบผิวเรียบผิวเงาแบบรถนะแต่เป็นสีดำนะครับเนี่ยเป็นมันเป็นเป็นเกล็ดอย่างนี้นะครับแต่มันไม่ได้สากอย่างนี้นะ มันไม่ได้สากเหมือนแบบพวกคิ้วล้อพวกอะไรนะครับอ่าเป็นเหมือนแบบสีดำดำปกติที่เป็นผิวเหมือนแบบ สีเหมือนแบบผิวแบบหนังไก่อ่ะ เออ แต่ว่ามันไม่ได้สากมือนะตัวนี้นะ มีไฟเลี้ยวนะครับกระจกมองข้างก็ใหญ่ใหญ่โตอยู่แล้ว อ่ะเรามาดูมือนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับเป็นเหมือนกัน นะผมจับดูนะมันก็อันนี้จะดูสากกว่าปะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ หรือว่ามันอยู่คนละจุดนะเนี่ย มืออันนี้มันจะเป็นเหมือนผิวมันจะเป็นเหมือนตรงคิ้วล้อกับตรงแก้มอ่ะ แต่อันนี้ไม่เป็น นะอ่ะแต่เป็นสีดำด้านเหมือนกันนะครับเป็นสีดำด้านเหมือนกันเราก็ชอบไปหานะอะไรให้ลูกค้าแบบรู้สึกว่าแบบต้องไปดูกัน อ่าอันนี้ทรงเดิมๆนะครับทรงเดิมๆนี่ บันไดดำ บันไดดำรถพวกนี้เป็น Euro Five นะครับแต่ตัว Ranger เราอะครับมัน ไม่มีต้องเติมเรื่องของตัว AdBlue นะครับ AdBlue เราเติม Raptor Everest นะครับแต่ตัวนี้มาตรฐาน Euro Five เหมือนกัน มีบันไดเหยียบ นะครับขึ้นท้ายกระบะมีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะนะครับแล้วก็ไฟท้ายนะครับ เป็นโคมแดงแบบนี้นะครับรุ่นนี้เดิมๆเป็นหลอดไส้หมดเลย นะครับเป็นหลอดไส้หมดเลย เดี๋ยวคันนี้ลูกค้าผมเปลี่ยนเป็นไฟท้ายแท้นะ แบบ Full แอล อี ดี แท้ด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยรอชมตอนแต่งนะครับอันนี้เรามาดูตัวรถเดิมๆก่อนนะนี่ไฟท้ายเป็นอย่างนี้เห็นไหมอ่ะถ้าดูในมุมตรง นะครับ มันก็ตัดดีนะรถดำไฟท้ายแดง ฝาท้าย นะครับฝาท้ายก็จะมี ไฟเบรกนะไฟเบรก เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยนะครับจะมีกล้อง เห็นไหมมีกล้องฝั่งที่โลโก้นะครับอันนี้เป็น ที่มาจากโรงงาน กันชนท้ายก็เป็นสีดำแบบนี้ นะเป็นสีดำ คันนี้ก็ใส่ liner แล้ว ลูกค้ามาดูรถนะครับคันนี้ใส่ liner แล้วนะครับแต่ตัวนี้มันจะไม่มีเหล็ก torsion bar นะนะครับอย่างนั้นตอนยกขึ้นนะครับอันนี้ต้องเก่งหน่อย เพราะมันหนัก แต่ถ้าเกิดใครจะใส่เหล็กตัว torsion bar เพิ่มก็ใส่ได้นะครับใส่แล้วก็เบาเหมือนตัวสปอร์ตเหมือนตัว Wildtrak แหละนะครับถ้าเราใส่ของแท้นะ ก็ใส่แล้วนะครับอันนี้ใส่ผ้ายางแท้แล้วนะ เพราะว่าลูกค้ามารับรถรู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องขึ้นรถนะต้องถ่ายรูปเนี่ยครับเราก็เตรียมเซตมาตรฐานไว้ <laughs> ฟิล์มเดี๋ยวติดที่หลัง นะครับอ่ะด้านหลังนะครับมาดูที่ตัวรถนะมันจะเป็นตัว สิบสองโวลต์นะครับ เป็นตัวต่อบุหรี่นะครับ เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยจะไม่มีแอร์หลังนะครับไม่มีแอร์หลัง แต่ตัวใหม่ เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยมันจะเป็นเบาะหนังเห็นไหม เป็นเบาะหนังมาแล้ว นะครับเมื่อเป็นเบาะหนังมาเขาก็จะมีตัว ไว้แบบที่เท้าแขนกับที่วางแก้วอะครับมีมานะครับ มีมา ภายในก็เป็น two-tone แบบนี้นะครับเป็น two-tone แบบนี้ ครับ ก็ปุ่มปกติชุดควบคุมกระจกนะครับลูกค้าผมเนี่ยจะได้เป็นกระจกที่เป็น one touch อยู่แล้วนะครับก็แบบพวกที่เป็นอย่างเงี้ยเห็นปะ เป็น one touch อะครับ ผมไม่ได้ทำ one touch ให้เฉพาะแบบข้างหน้า touch นะ ผมทำ one touch ให้ทั้งหมดนะครับเนี่ยเรากดทีเดียวปุ๊บเห็นปะ เอามือออกมาให้รู้เลยนะว่ามันเป็น one touch นะครับเนี่ยเห็นปะ ทุกคันนะนะครับ จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาเอานิ้วแช่กัน ตรงนี้เป็นหนัง นะครับตรงนี้เป็นพลาสติก ตรงนี้เป็นหนังพูดง่ายๆครับภายในเหมือนตัวสปอร์ตเลย นะครับ เบาะคนขับปรับหกทิศทางจะมีตัวนี้นะครับตัวนี้ไว้ขึ้นลงไว้สูงต่ำนะครับฝั่งผู้โดยสารน่าจะปรับสี่ทิศทางก็คือจะไม่มีสูงต่ำนะครับเป็นเบาะหนังนะครับลายเดียวกับตัวสปอร์ตเลย นะครับเป็นเบาะหนังลายเดียวกับตัวสปอร์ตเลย แล้วก็ พวงมาลัยนะครับของเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับก็น้ำหนักเบานะครับควบคุมรถง่ายไม่กินแรงไม่กินน้ำมันนะครับมีความแม่นยำคุณผู้หญิงขับได้ครับถ้าสตาร์ทรถเนี่ยนิ้วสองนิ้วเนี่ยโยกพวงมาลัยได้อยู่แล้วนะครับมันเบา กุญแจนะครับอ่ะผมเอาออกก่อนกุญแจเพิ่นว่ามันมีเลขตัวถังอยู่เนาะเดี๋ยวปิดไว้ก่อนกุญแจจะเป็น night key นะครับก็คือกดตรงเนี้ยนะครับมันก็จะเด้งออก เห็นปะ กุญแจเป็น night key อันนี้ถ้าจะใส่ที่วางแก้วก็ต้องติดเพิ่มเนาะ เปิดไฟตัดหมอก เรื่องของหรี่แสงเลื่อนไมล์กับจอกลางนะครับ แล้วก็ปรับระดับไฟสูงต่ำ จอ แปด นิ้ว นะครับ จอ แปด นิ้ว อ่ะ ตัว เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ กระจกยังเป็นแมนนวลนะครับ ก็คือเราต้องปรับ หักแสงด้วยตัวเองนะครับ เห็นไหมมันจะมีตัวพับอยู่ข้างล่างนะ แล้วถ้าเกิดใครออก เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ แล้วจะต่อกล้องนะครับ ต้องเดินสายเข้าเก๊กลางนะครับ มันจะมีตัวต่อบุหรี่อยู่นะ ต้องเดินสายเข้าเก๊กลางนะครับ หรือใครจะเดินมาด้านหน้าก็ได้นะครับ แต่เราก็ไม่แนะนำหรอก เพราะเดินมาข้างหน้า มันก็จะเสียช่องใช่ไหมในการที่เราจะเสียบ ยู เอส บี ฟังเพลงหรือชาร์จแบตนะครับ แล้วเดินเข้าเก๊กลางไปเลย ภายในนะครับ ปรับใหม่เนาะ มันก็จะเป็นโทนดำทั้งหมดเลยข้างล่างนะครับ ก็ดูสปอร์ตขึ้น จอกลาง สิบ นิ้วครับ เป็น Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สาย นะครับ ก็ รองรับ Ford Pass สตาร์ทรถดับรถได้นะครับ เพราะว่าหนึ่งพวกนี้เป็นเกียร์ออโต้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็รองรับโทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะ นี่แล้วก็มี ยู เอส บี Type A Type C นะครับ มีระบบ Auto Start Stop นะครับ เพราะตัวนี้เป็น Euro ไฟว์ เนาะ มีโหมดการขับขี่ สี่ โหมดนะครับ โหมดปกติประหยัดลากพ่วงถนนลื่นนะครับ ทุกโหมดเนี่ยตอนเรากดไปเนี่ยครับ มันก็จะไปสั่งงานกล่องนะครับ ให้มาสั่งงานตามโหมดที่เราต้องการเนี่ย ก็ประหยัดก็คันเร่งมันก็จะกดไม่ค่อยลงนะเนี่ยแข็งๆหน่อยใช่ไหมครับ เอ่อ แอร์เอยอะไรเอยมันก็อาจจะมีการคำนวณในการ drop แอร์ลงนะครับ เพื่อให้มันประหยัดน้ำมัน ถ้าลากพ่วงคันเร่งก็จะเบาก็จะกดง่ายนะครับ หรือถนนลื่นก็คันเร่งก็จะหนักหน่อยนะครับ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีทุกโหมดนะครับ มันไม่ได้แค่กดอย่างเดียวนะ มันมันมีตัวไปแบบควบคุมนะครับ ให้เราขับง่าย เกียร์ออโต้เห็นไหมครับ เข้าตัว M แล้วก็บวกลบที่เกียร์ได้เล่น manual ได้ แล้วนี่เบรกมือเป็นแบบดึงๆ แอร์แบ็กหกใบนะคันนี้ แอร์แบ็กหกใบนะ แอร์แบ็กหกใบ เอ บี เอส อี บี ดี ป้องกันล้อล็อกกระจายแรงเบรกมี เอช แอล เอ ออกตัวบนทางลาดชันมี อาร์ โอ เอ็ม ป้องกันการพลิกคว่ำมีนะครับ อี เอส พี ที ซี เอส นะครับ เสถียรภาพการทรงตัวป้องกันล้อหมุนฟรีมี นะ ครบหมดเลย นะครับ ครบหมดเลยในราคาตอนนี้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ผมไม่รู้หรอกว่า ปีหน้านะครับ ต้นปีมันจะเปลี่ยนจะเป็นราคาเดิมหรือจะเป็นราคานี้นะครับ แต่ตอนนี้มันเป็นราคานี้นะครับอ่ะก็ยังไงนะครับ ก็ ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์ครับ กดแชร์ กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงกอล์ฟนะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นไว้แล้วนะครับ คลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ก๊อฟต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ